ครับกลับมาช่วงสุดท้ายของ Thailand Only นะครับช่วงนี้ก่อนจะไปถึงนี่แหละเมืองไทย
ค่ะ
นะครับจะพาไปชมความงดงามนะครับของดอกพญาเสือโคร่งหรือว่าซากุระเมืองไทยนั่นแหละนะครับ
ค่ะ อืมหืม
ก็ตอนนี้เริ่มจะเบ่งบาน
บอกว่าเมื่อวานมันยังไม่ค่อยบานเยอะ
อ่ะก็หลาย ๆ พื้นที่นะครับ
วันนี้บานกว่า
ทางตอนเหนือเนี่ยก็เริ่มจะผลิดอกให้ได้เห็นความสีชมพู
ค่ะ
สะพรั่งกันแล้วนะครับ อย่างที่จังหวัด
นี่
พิษณุโลกนะครับที่ภูลมโลนะครับอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ
ค่ะ
มีนักท่องเที่ยวเดินทางขึ้นไปสัมผัสกับอากาศหนาวรวมถึงความสดชื่นและก็ความสวยงามของธรรมชาตินะครับต้นนางพญาเสือโคร่งหรือว่าดอกซากุระเมืองไทยเนี่ยก็กำลังเบ่งบานนะครับออกเป็นดอกสีชมพูอ่อนๆนะครับกว่า สองพัน ไร่ถือว่ามากที่สุดในประเทศไทยนะครับซึ่งดอกนางพญาเสือโคร่งเนี่ยจะบานไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ในช่วงกลางคืนอุณหภูมิจะต่ำกว่า สิบ องศาเซลเซียสนะครับใครสนใจก็ไปเที่ยวกันได้ครับอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านั่นเองครับ
ค่ะ อ่ะไปดูไปดูกันที่ภาคอีสานกันต่อนะคะอันนี้พาไปดูน้ำค้างแข็งแต่ว่าไปเกิดขึ้นที่จังหวัดหนองคายนะคะ ตอนนี้สภาพอากาศมันหนาวเย็นจัด
ครับ
น้ำค้างแข็งนะคะไปโผล่ตามกลางทุ่งนาแล้วก็ทุ่งหญ้าค่ะ เป็นน้ำค้าง <laughs> น้ำค้าง
อ่าจากจากน้ำค้างหรือจากน้ำแข็งเอาเอาทีละอย่าง
<laughs> เป็นน้ำที่เรียกได้ว่าเป็นแบบมองเห็นทุ่งหญ้าเนี่ยเป็นน้ำค้างแข็งสีขาวโพลนไปหมดเลยนะคะผสมกับทุ่งหญ้าสีเขียวสีสวยงามเลยทีเดียว
อืม
อุณหภูมิที่หนองคายตอนนี้อยู่ที่ สิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ ช่วงบ่ายๆก็จะเริ่มมีแสงแดดออกมานิดๆก็อากาศเริ่มจะอบอุ่นนะคะ ก็จะทำให้น้ำค้างที่แข็งเนี่ยละลายเป็นหยดน้ำก็สร้างความสวยงามไปอีกหนึ่งรูปแบบนั่นเองค่ะ
ครับและส่งท้ายกันด้วยนี่แหละเมืองไทยนะครับวันนี้น้องไอนะครับจะพาไปเที่ยวแกรนด์แคนยอน
ค่ะ แกรนด์แคนยอนที่เขาบอกอยู่ที่สหรัฐอเมริกาเลยเหรอ
อยู่อุบลเนี่ยแหละนะครับที่สามพันโบกก็เพราะเป็นแกรนด์แคนยอนเมืองไทยนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่ามีความสวยงามมากๆนะครับปีหนึ่งเที่ยวได้ในช่วงเดือนธันวาคมจนถึงพฤษภาคมเท่านั้น
ค่ะ ใช่แล้ว
อาจจะสวยงามแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามน้องไอพาไปเที่ยวกันแล้วก็ลาไปเลยนะครับกลับมาติดตามรายการได้ใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้เราสองคนลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่แหละเมืองไทยวันนี้ค่ะ เราอยู่กันที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ซึ่งช่วงฤดูหนาวแบบนี้นะคะ สถานที่ท่องเที่ยวที่ไออยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมค่ะมาเที่ยวชมกันนั่นก็คือที่นี่เลย สามพันโบกค่ะ หรือว่าแกรนด์แคนยอนเมืองไทยนั่นเองค่ะ จะสวยงามแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวตามไอไปกันเลยค่ะ
สามพันโบกเป็นหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ นักท่องเที่ยวจะเดินทางมาชมความงามในช่วงเดือนธันวาคมถึงพฤษภาคมของทุกปี เพราะว่าอยู่ในช่วงฤดูน้ำแล้ง น้ำโขงจะแห้งขอดจนทำให้เห็นแก่งหินขนาดใหญ่มากมายกว่า สามพัน แอ่ง มีลักษณะเหมือนภูเขากลางลำน้ำโขง ความสวยงามวิจิตรของหินที่ถูกกระแสน้ำกัดเซาะจนเว้าแหว่ง มองเห็นเป็นภาพศิลปะมีรูปร่างที่แตกต่างกันออกไปใหญ่บ้างเล็กบ้างตามแต่เราจะจินตนาการค่ะ ส่วนใหญ่เวลานักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวสามพันโบกแห่งนี้ จะมีไกด์ในพื้นที่คอยบริการเพื่อพาไปชมแก่งหินรูปร่างต่างๆที่เป็นจุดเด่นในพื้นที่ อย่างเช่นรูปหัวใจหรือรูปมิกกี้เมาส์เป็นต้นค่ะ ซึ่งนักท่องเที่ยวเองต่างก็ถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกกันอย่างสนุกสนาน นอกจากนี้แล้วในบริเวณ สามพัน โบกยังมีเรือคอยบริการนักท่องเที่ยวในการล่องแม่น้ำโขงเพื่อไปชมความงามของพื้นที่ใกล้เคียง อย่างหาดสลึง หาดหง หรือปากบ้อง ซึ่งเป็นจุดที่แม่น้ำโขงแคบที่สุดค่ะ ถือเป็นความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติสุดอลังการกลางลำน้ำโขง ที่สวยงามแปลกตา จนชาวบ้านและนักท่องเที่ยวเขาขนานนามกันว่าแกรนด์แคนยอนแห่งลำน้ำโขงค่ะ
สำหรับใครที่สนใจค่ะก็สามารถมาเที่ยวชมกันได้นะคะ ที่ สามพันโบก จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ซึ่งรับรองเลยค่ะว่ามาแล้วจะต้องประทับใจอย่างแน่นอน และก่อนจากกันไปวันนี้ค่ะ เราก็ยังคงมีทริปมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะ
คำว่าโบกมาจากภาษาลาวที่มีความหมายว่าแอ่ง และในพื้นที่มีแอ่งน้ำมากกว่า สามพัน แอ่ง จึงเป็นที่มาของชื่อ สามพันโบกนั่นเองค่ะ